โอ้แม่ค้า จะฝนวันนี้แม่ค้านี่
ไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะเหมือนบรรยากาศเนาะ
<laughs> น้ำลดกี่วันแล้วนี่
เพิ่งลดเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อเพิ่งลดเนาะ
เมื่อวาน
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาว V สองครับ คลิปนี้จะพามาดู น้ำท่วมก็ตอนนี้ก็ไม่มีท่วมแล้ว น้ำลด แต่ผู้คนก็เล่นน้ำได้ หนาวยังไงก็เล่นได้ ใช่ไหมครับ ดูไปแล้วนี่น่าจะ น่าจะตกอยู่เลย โอ้โห ป่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเล่นน้ำกันครับ
คนต้องมีจิตใจเย็นถ้าถ้าถ้าไม่มีจิตใจเป็นคนได้คนต้องมีศีลธรรม ถ้าถ้าถ้าเป็นคนต้องมีศีล
โอ้โห
ถ้าถ้าเป็นว่าเขาหมด
สำหรับคลิปนี้ก็จะพามา ดูเขาเล่นน้ำกันครับ ก็อยู่ที่เดิม โอ้ มันก็ยังไหลอยู่ตอนนี้ ดูนั่งทำอะไรกันผมลองโอ้ เฮ้ยปลามีปลาขึ้นด้วยเนี่ย ปลากระโดดขึ้นมา ดูสาวๆปลานี่วะ คลางกับโพคลางแล้ว โอ้เป็ดน้อย นี่โรตารี่ก็มีครับ โรตารี่ก็มานะครับพี่น้อง <laughs> ขายแต่โรตารี่ยัง ไอ้คนขายเดี๋ยวบอก ฮะ คนก็ขายด้วย
น่าจะขายไม่ออก
ไม่มีน้ำจะเล่นแล้วพี่น้อง น้ำน้ำลดแล้ว ต้องรอปีหน้านะ โอ้ ตากลง <laughs> ไปชมบรรยากาศยามเย็นนะวันนี้ ลงเล่นเลย เจอเลยเลย <laughs> โอ้ดูปลาเลย ตอนนี้อยู่ที่ห้วยเสน่ห์ครับ จังหวัดสุรินทร์ ก็มาดูบรรยากาศ โอ้ดูสาวๆ ตกลงพากันมาเล่นน้ำเล่นเล่นเล่นอะไรนี่ ถ่ายรูปบ่ <laughs> เอา หยุดถ่ายแล้วบ่ บายบาย
บ๊ายบายไปแล้ว
สลอสลอ เป็นบรรยากาศที่โอ้โหมากเลยครับน้อง โอ้มี เอฟ ซี ขอถ่ายรูปป่ะ อ่าโอเค ตอนนี้ ฝนก็จะมาแล้วพี่น้อง โอ้ อะไรไม่รู้นี่ น้ำก็ไม่มีจะเล่นแล้ว ตอนนี้ โอ้น้ำลึกอยู่นี่ ก็จะพา มันมันลดได้กี่วันแล้วนี่
ไม่เข้าค่ะเพิ่งมาวันแรก
อ๋อเพิ่งมาวันแรก ไอตอนนั้นมันมันลงไปเลยอ่ะ
อันนี้คนก็เริ่มเยอะ
<laughs> คนคนแถวนี้บ่ครับ
อยู่ในเมืองแต่ไม่ได้มาเพราะโควิดก็เลยไม่กล้ามา
อ๋อ
คนเยอะ
หลายหลาย
อันนี้คนหนึ่งจากเพิ่งเลิก
อ๋อยังมีอ่างเก็บเล่นน้ำเลย
มันเป็นมือสาน้ำน้อยให้เด็กมาเล่น
อ๋อ เออดีเว้ย
เด็กน้อยก็เล่นฝั่งนี้แต่กลัวชน
อ๋อ แต่ปีหน้าเนี่ยอาจจะเหมือนเดิม แต่เขาน่าจะปล่อยมาเอง
ถ้าพายุมา
อ๋อปล่อยอีก ก็พี่น้องก็ น้ำไม่มีแล้ว ถ้าปล่อยอีกรอบหนึ่งอ่ะหมดแน่นอนอ่ะ หมดสระแน่นอน ก็เลยหยุดก่อนวันนี้
เอาเลยให้ให้บ่อเดียวคนเดียวเลย เราตรงนู้นก็เล่นได้เหรอ ตรงนู้นเล่นได้เลยไปเล่นไป
เสียบเขาคอ โอ้อะไรมันคือสาวๆอย่างไรดูดิ
สูงมากอะ โอ้ยโอ้ย
ลงเล่นเลยสาวๆ มันไม่เงียหรอก
มันไม่ละเอียด
โอ้ปลานี่เขาให้จับไหมนี่
นี่ไงไงมาใกล้แล้ว
ยับเจอ
ก็เดินไปหามันอ่ะ
<laughs>
นี่ดูหนักรองเท้าพี่เหรอพี่อ๋อย ไปเลย
เดี๋ยวเราก็จะกลับเหมือนกันครับตอนนี้